สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเลิฟทีวีในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมกับผมทุกๆวันผมภาวัฒน์หรรัตน์ครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับเราจะพาผู้ที่ แชร์ประสบการณ์นะฮะที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรของเราแล้วประสบความสำเร็จจากการดื่มเท่ากับว่าได้ชีวิตใหม่หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะฮะที่มาดื่มสมุนไพรของเราแล้วมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นวันนี้เราก็จะได้เชิญมาออกรายการวันนี้เช่นเคยครับเรามีด้วยกัน2ท่านนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์และมาร่วม บอกยาน้ำสมุนไพรดีๆพบกับคุณแม่จันดีศรีวัฒนาและก็คุณลูกผู้ที่มีความกรุณาที่คุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกับคุณวันดีศรีวรรณาสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ครับทั้งสองท่านนี้ก็เพิ่งจะเดินทางมาที่สตูดิโอของเราด้วยวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับ ได้ทราบข่าวว่ามาจากทางจังหวัดด้วยใช่ไหมครับคุณแม่
จ้า
ครับมาจากจังหวัดอะไรครับคุณแม่
จังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรานะฮะก่อนอื่นต้องขอถามคุณแม่จันดีก่อนนะครับว่า คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
51จ้ะ
อายุ51ปีเนาะนะฮะป่วยเป็นโรคอะไรมาบ้างครับผมทราบว่ามีหลายโรคด้วยกันเลยมีโรคอะไรบ้างครับผม
จ้า ดูกทับเส้นแล้วก็ไมเกรนแล้วก็ปวดขาแล้วก็
กระดูกทับเส้นนะฮะไมเกรน
ความดัน
มีความดันด้วยนะครับผม
จ้า
แล้วป่วยมานานยังนะฮะอาการที่เป็นเจอมานานหรือยัง
เป็นพ.ศ. 44นี่แหละ
ปีพ.ศ. 2544 โอ้โหนี่ก็ถือว่าหลายปีนะเป็น11ปีเลยทีเดียวนะฮะ44ใช่ไหมฮะ11ปีเลยทีเดียวแล้วอาการที่เป็นแต่ละโรคนี่ไม่ว่าจะเป็นไมเกรนไม่ว่าจะเป็นกระดูกทับเส้น
จ้า
แล้วก็อะไรอีกนะฮะ ปวดแข้งปวดขาด้วยใช่ไหมฮะ
จ้า
มันทรมานไหมกับอาการที่เป็นนะฮะอย่างไมเกรนนี่ทรมานไหม
ทรมานมากจ้ะ
อาการมันเป็นยังไงที่ว่าทรมานนะครับ
เวลามันปวดหัวมานี่ก็มองใครไม่ได้หรอก ก้มหัวดันอย่างเดียว
ก็หัวดันอย่างเดียวเราทรมานมากชีวิตนี้นี่เอาไม่เอาแล้วจะไม่อะไรก็ไม่เอาแล้ว
จ้ะ ไม่เอาแล้วตายได้อย่างเดียวแหละ
ตายได้อย่างเดียวเลยโอ้ทรมานมากเลยนะช่วงนั้นนะแล้วที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้นล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ เวลาปวดนี่
ครับ
ก็จะไม่ไปที่ไหนล่ะ
ครับมันจะปวดช่วงไหนปวดช่วงหลังนี่ใช่ไหมฮะปวด
จะไม่ทำอะไรเลย ปวดตรงหลัง
ไปไหนมาไหนได้ไหม
ไม่ได้ล่ะถ้าปวดอ่ะ
ปวดแรงมากเลยเหรอฮะปวดแรงมากเลยนะฮะเป็นมา
จ้ะ ต้องนอนอย่างเดียวอ่ะ
ครับก็เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสัก10 ปีมาแล้วเหรอฮะหรือยังไง
จ้ะ
แล้วรักษาตัวเองยังไงคุณแม่
ก็ไปคลินิกบ้างก็ไปโรงพยาบาลบ้างถ้ามีตังค์ลูกส่งไปให้ก็ไปคลินิกลูกไม่ส่งก็ไปโรงพยาบาลอย่างนี้แหละ
โอ้แล้วอาการเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมรักษามาเป็น10 ปี
พอกินยาลงไปก็หายปั๊บพอหมดยาก็เป็นอีกอยู่อย่างนี้แหละ
ก็เป็นหายอยู่อย่างนี้
จ้ะ
แล้วคิดว่าตัวเองจะมีหวังที่จะหายไหมชีวิตนี้
ไม่มีหวังเลย
โอ้
แต่หมอเขาก็แนะนำอย่างเดียวผ่าอย่างเดียว
อืม
ก็กลัวเดินไม่ได้ชอบสนุกด้วยไม่ยอม
ครับ ไม่ยอมผ่า
จ้า
กลัวเดินไม่ได้ผ่าแล้วกลัวเดินไม่ได้
จ้า
ก็รักษาตัวเองก็ บ้านเราก็คือรักษาตามมีตามเกิดอย่างนี้ผมพูดถูกไหมนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเนาะ
จ้า จ้า
โอ้แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ
จ้า
แล้วทำไมยังไง ถึงได้มาเจอยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมครับ
ก็ปวดมากก็นอน
ครับ
เป็นไข้อยู่ในห้องเลย
ครับ
ก็บอกว่าพวกเอ้ยมึงจะไปหายาอะไรมาให้กูกินมึงก็ไปหาเดี๋ยวมึงจะได้มาเผาผีกูเลยกูบอกว่าอย่างนี้
<laughs> บอกกับลูกสาว
จ้า
ไม่งั้นกูตายแน่
มึงจะรอให้กูตายก่อนหรือไง
<laughs> อ่า
ก็บอกลูกว่าเดี๋ยวเธอแม่เดี๋ยวหนูจะไปหายา ก็มารออยู่อาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าเจอยาแล้วนะเดี๋ยวหนูโทรหนูส่งไปให้เขาก็บอกว่า
อ๋อเดี๋ยวเราสอบถามคุณวันทาใช่ไหมฮะวันทาหรือคุณปุ๊กนั่นเองนะฮะว่าเอ๊ะแล้วเรามาเจอยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมยังไง
ก็ มี พี่สุพันธ์โสนชัยอะค่ะแล้วก็พี่สุภวิทย์วงหาจักรค่ะแนะนำ
ครับ ครับ อ๋อแนะนำให้รู้จักกับยาน้ำสมุนไพร
บอกว่า ค่ะบอกว่ายาดีนะอะไรเงี้ยลองเข้ามาดูหนูก็พอดีว่าแม่หนูอ่ะไม่สบายมาก
ครับครับ อ่าอ่าอ่า อ่า อ๋อ มาปรึกษาพี่เขา
แม่ จะ
ครับ
แล้วก็ว่ามันก็เห็นคนเฒ่าคนแก่มาเยอะ
ครับครับ
จ้ะหนูก็เลยบอกว่า มันดีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วเชื่อเขาเหรอ
หนูก็ต้องลองค่ะเราต้อง
ต้องลองเพราะว่า รักษามานานแล้วอืม
ค่ะ สงสารแม่แม่ก็บอกว่าจะรอมาเผาแม่เหรอ
ครับ อืมคำพูดนี้ท่านผู้ชมครับเสียแทงใจผมจริงนะฮะ
แล้วก็ไม่มีเงินด้วยนะคะช่วงนั้นหนูก็แคะกระปุกเพื่อที่จะไปช่วยเหลือแม่
ช่วงนี้ แค่กระปุก ที่ผมพูดว่ากตัญญูเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
นะครับ นะครับ
แล้วแม่ได้กินขวดแรกแม่ก็บอกมันก็โอเคนะแต่ที่แรกแกก็หน้าผากคือว่าแกเป็นไมเกรนใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืม ครับครับ
มันก็ยื่นบวมออกมาหนูก็บอกว่าแม่ไม่ต้องตกใจนะ
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันจะกระทุ้งโรคเราออกมาถ้ายามันดีจริงอ่ะมันต้องออกมา
อ๋อครับครับ ครับ มันต้อง
ไล่โรคเราอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องออกมาให้เห็นสื่อให้เห็นเลยใช่ไหมฮะอืมโห
ค่ะ ค่ะ แล้วได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
แม่หนูบอกว่า ยามันดีจริงเนาะว่าอย่างนี้
อาทิตย์เดียวเองเหรอคุณแม่
จ้ะ
อือหือตอนที่ส่งลงไปให้ใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้เองนี่อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่ที่หนองบัวลำพู
ค่ะ ค่ะ
น้องคุณแม่ก็ <laughs> คุณแม่ก็ได้ทานยาเลยนะฮะจะอาทิตย์เดียวที่คุณแม่ทานนี่มันเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะครับคุณแม่
ก็เดินได้ตั้งไกลไปทุ่งนาก็เดินไปได้
ครับผม
ก่อนนี้เดินไม่ได้นะ
ครับครับ
ต้องพักไปเรื่อยๆถ้าไม่พักก็ต้อง พลาหลงเกิดไปทางนี้เลย
ก็คือ ก็นอนไปเลยหรืออะไรไปเลยใช่ไหมฮะ
จ้า จ้า
ช่วงที่ดื่มไปแค่อาทิตย์เดียวนี่อาการมันเปลี่ยนทำให้แม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็เดินไปไหนก็สบาย
ครับ โอ้โหดีใจไหมดีใจไหมตอนนั้นอาทิตย์เดียวเนี่ยฮะ
ดีใจ ดีใจมากจ้ะจ้ะ
ดีใจมากๆเลย ท่านผู้ชมครับน่าปิติแทนจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเรื่อยๆใช่ไหมฮะทานต่อเรื่อยๆแล้วดีขึ้นเรื่อยๆไหมฮะ
จ้ะ ดีขึ้นเดี๋ยวนี้มาทำงานนะลูกบอกว่า
ตอนนี้ทำงานด้วยโอ้โหแล้วทานไปกี่ขวดครับคุณแม่ทานไปทั้งหมดกี่ขวด
6 ที่ 6 ขวดแล้วค่ะ
ตอนนี้นี่6 ขวดเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะส่งให้คุณแม่ทาน6
จ้า
ขวดแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ทำงานด้วยนะฮะ
ทำงานก่อสร้างอยู่กับน้องสาวเนี่ยท่าประแดง
โอ้โห ก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำงานได้เลยต่อวันนี้เราทำงานก่อสร้างได้เรียบร้อยแล้วโอ้โห
จ้า
เชื่อไหมว่าตัวเองดีขึ้นเพราะยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม
เชื่อใจมั่นใจค่ะ
มั่นใจไหม โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วคือดีใจแทนจริงๆกับที่แม่พูดว่าเป็นสิบสิบปีเนาะที่อาการที่ตัวเองเป็นนะครับแล้วก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมาดีขึ้นอย่างนี้อาการไมเกรนตอนนี้ถามทวนคุณแม่อีกทีหนึ่งอาการไมเกรนเป็นไงฮะตอนนี้มีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีเลย
จ้า
ไม่ปวดหัวไม่อะไรเลย
จ้า
โล่งเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วอาการกระดูกทับเส้นนะฮะปวดหลัง
จ้า ปวดหลังก็หายแล้ว
หายไปเลย
จ้า
หายเลยครับแม่
จ้าหมอก็ไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไปเลยถ้าไม่หายคงทำงานก่อสร้างไม่ได้โอ้โหนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงสุดยอดจริงๆนะครับกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมวันนี้อยากให้แม่กล่าวทิ้งทวนตรงนี้สักนิดหนึ่งกับคนที่มีอาการคล้ายๆกับคุณแม่หรือมีโรคที่เป็นเหมือนคุณแม่เลยเนี่ยอยากจะให้เขาได้
จ้า จ้า
มีความมั่นใจกับยาน้ำสมุนไพรตรงนี้คุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงเขาสักนิดหนึ่งครับผม
ขอฝากให้ทุกท่านที่เป็นโรคอะไรทุกอย่างเลยขอให้หันหน้าเข้ามาหายาฮั้วลักเซียม
ครับ ครับ ครับ
บริษัทเลือดยู
ครับ
ก็ มาดูด้วยตัวท่านเอง
ครับ
ท่านคง เข้าใจเองอะค่ะ
ครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะผมก็ปิติแทนด้วยและอีกนิดนึงครับผมนะเพราะว่าทราบว่าคุณบรรทาเองก็มีภาวะ ของการเป็นตกขาวค่อนข้างรุนแรงด้วยใช่ไหมฮะที่เป็นนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ มันคันด้วยค่ะ
ครับผมครับ
จ้ะ
คันแล้วทีนี้ตกออกมาเยอะไหมแล้วมีอาการคันอย่างเดียว
ออกเยอะค่ะออกเยอะ
แล้วทำให้เราดำรงชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปหาหมอเขาก็ให้
ครับ
ยาสอดมา
ครับครับแล้วเป็นยังไงฮะดีขึ้นไหม
มันก็ไม่หายอะค่ะ
เออ
ก็พอดีก็ส่งยาไปให้แม่ได้แล้วแต่เราตัวเองก็เก็บเงินก็ทำเลิฟยูเนี่ยค่ะก็มีรายได้ก็ซื้อยากินเอง
ครับ เก็บเงิน อ๋อมาทำธุรกิจกับบริษัทเลิฟอยู่ด้วยโอ้โห
ค่ะ ทีแรกก็เปิดร้านเสริมสวยอะค่ะ
ครับครับ
แต่มาเจอยาสมุนไพรจีนวรักเซียมอันดับแรกคือช่วยแม่เราเราก็เชื่อใจแล้วว่ายาตัวนี้มันดีจริง
ครับครับ ครับ โอ
หนูก็เลยปิดร้านแล้ว
้ ปิดร้านมาทำฮั้วลักเซียมอย่างเดียว
ค่ะมาทำฮั้วลักเซียมอย่างเดียว
ครับแล้วกลับมาที่อาการที่ว่าตกขาวรุนแรงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือน
หลังจากทานเข้าไปแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเยอะไหมฮะ
ดีขึ้นเยอะค่ะจากที่แบบตกเยอะอะไรเงี้ยมันก็หายแล้ว
เออ ครับครับครับ หายเลย
จาก
ไม่เป็นมาอีกนะฮะตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ไม่เป็นค่ะตอนนี้
ตอนนี้ไม่เป็นเลยโอ้โหแล้วดื่มเยอะไหม
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ หนูกินตอนนี้หนูกินฮอลลักเซียมฮอลลักจูด้วยช่วงที่เป็นตกขาวค่ะ
ครับ อ๋อหัวรักจูก็คือขวดกล่องแดงนี่ใช่ไหมฮะอ๋อก็คือทานคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
อือหือ
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะไม่เป็นแล้ว
ไม่มีคือปกติเลยโอ้โหดีใจด้วยจริงๆนะดีใจด้วยจริงอ่ะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
จ้ะ ก็ยาสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมก็เป็น
ครับ
ที่ช่วยชีวิตคนได้เยอะค่ะ
ครับ
จ้ะอันดับแรกหนูก็ช่วยแม่หนู แล้วก็พ่อหนูอีกคนนึง
ครับ
ที่ไม่เคยกินยาตัวไหนเลย
พ่อก็ป่วยเหมือนกันเหรอครับ
พ่อหนูก็เป็นค่ะแต่ท่านไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
โอ้โหโอเค ครับครับครับ
แต่ตอนนี้หนูก็บอกพ่อ พ่อหนูบอกว่ามันแพงให้แม่กินคนเดียวเถอะ
ครับ
หนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะลูกทำเลิฟยูลูกมีรายได้เพราะยามันเป็นตัวนำมันตัวมันขายตัวมันเอง
ครับ ครับ
หนูก็บังคับให้พ่อหนูกินเลย
ครับ
พ่อหนูก็ไปยกของหนักอะค่ะยกไม้แล้วก็
ครับ ครับ
หลังแกก็เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันไม่ตรงอาจารย์
หลัง
ที่จะหลัง แล้วก็หายแล้วค่ะตอนนี้หนูส่งยาไปให้2 ขวดตอนนี้หายแล้วค่ะพ่อหนูก็เลยบอกว่า
อืม
ลูกแล้วเมื่อไหร่จะส่งมาให้พ่ออีก
ครับ
ทั้งๆที่แกไม่เคยไปหาหมอและแกไม่เคยกินยาอะไรเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็กินฮั้วลักเซียมเลยโอ้โห
ค่ะ ฮั้วลักเซียมเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยชีวิตคนได้จริงๆค่ะหนูให้1,000,000%เลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับนะฮะ ก็อีกสองท่านนะครับวันนี้นะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆกับบริษัทเลิฟยูประเทศไทยนะฮะกับรายการเลิฟทีวีในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะฮะโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยเราขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วตลอด 24 ชั่วโมงเลยเรามี call center ไว้บริการอยู่แล้ววันนี้ครับ เหนือสิ่งอื่นใด ของท่านที่นั่งมาพูดอยู่ในวันนี้ก็ไม่เท่ากับว่าเราได้ทดลองด้วยตัวของท่านเองวันนี้เวลาหมดเวลา ขออนุญาตลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ